สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเป็นเนื้อเงินพิมพ์สามเหลี่ยมหลังยันมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นขนแมวคมๆนะครับลอยขึ้นมานะครับ บนพื้นเหรียญบริเวณตรงนี้นะจุดสังเกตด้านหน้านะเราผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับตรงพื้นผิวเหรียญนะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับขนแมวนะครับเป็นขีดเนี่ยนะครับผมคมๆนะครับผมลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะแล้วบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นขาดนิดนึงนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับผมแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงคอควายนะครับด้านบนเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับก้อนใหญ่ๆอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณตัวคอควายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยตรงพื้นด้านบนนะครับผมเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับก้อนใหญ่ๆนะครับเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอาจจะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณมุมฝั่งขวานะครับกระหนกเนี่ยจะมีเส้นหนึ่งนะครับสั้นนะครับผมและเส้นหนึ่งเนี่ยจะยาวนะครับผมแต่ไม่ชนขอบลวดนะลักษณะนะครับจุดสังเกตเบื้องต้นนะแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณกระหนกนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงเนี้ยนะครับจะมีเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้นสั้นๆนะครับผมแล้วก็พื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นเนี่ยกระหนกนะครับเส้นเนี่ยเขาจะลากยาวลงมาลักษณะแบบนี้นะครับแต่ไม่ชนกับขอบลวดนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเนี้ยเส้นอักขระนะครับผมเขาจะเชื่อมติดกันนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้นะอาจจะเป็นเส้นอักขระนะครับเชื่อมติดกันนะครับมุมเฉียงฝั่งขวานะลักษณะนะครับจะเป็นเส้นหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณานะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณปลายสอเสือนะครับมุมตรงกลางนะครับมุมล่างเนี่ยปลายนะครับเขาจะหักเฉียงเข้ามาฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณสอเสือนะครับมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีเส้นแตกนะครับหักเฉียงขึ้นไปนะครับบริเวณด้านบนนะ ปลายหางสอเสือนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาจุดสังเกตที่5นะแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณหูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะรูเจาะนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นรุ่นเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะผิวนะครับจะเนิร์ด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 ลักษณะแบบนี้นะครับมุมนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับตรงกลางเห็นไหมจะมีก้อนนะครับขี้กากลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณนะครับผมตรงขอบลวดนะครับด้านนอกเนี่ยก็จะไม่มีนะครับผมก็จะมีขอบลวดหนาๆนะครับอยู่บริเวณตรงกลางลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายบริเวณนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นผื่นๆนะครับผมลักษณะนะครับผื่นๆบริเวณตรงนี้นะแต่บริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นผิวตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเนี่ยบริเวณตรงนี้เขาจะตึงนะครับผมบริเวณด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรอยลักษณะเนิร์ดๆแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับผมลักษณะนะครับมุมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นผื่นๆเนิร์ดๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะ บริเวณใบหน้าของท่านนะก็จะเป็นผื่นๆลักษณะแบบนี้นะ ผื่นๆนะครับตื้นๆลักษณะแบบนี้นะแล้วยิ่งบริเวณนะครับตรงตัวองค์พระนะครับเขาก็จะตื้นเบลอลักษณะแบบนี้นะครับ ในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะผมจะดูบริเวณอักขระนะครับผมตรงพื้นอักขระด้านในนะครับตรงนี้จะมีเส้นลวดคมๆเลยนะครับลอยขึ้นมานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเนี่ยจะมีขีดนะครับคมๆนะครับลอยอยู่ด้านในนะครับตรงพื้นนะแล้วเส้นลวดเนี่ยเส้นลวดยันนะครับผมเขาจะตื้นนะครับไม่คมมากแต่เส้นเนี่ยเขาจะคมนูนขึ้นมาแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกนะเราไปดูจุดสังเกตที่2กันผมจะดูบริเวณตรงพื้นนะครับตรงขอบลวดนะครับผมตรงขอบลวดตรงเนี้ยพื้นบนพื้นเนี่ยจะมีเส้นนะครับผมเส้นซ้อนบนพื้นนะครับนูนขึ้นมานะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับ ขอบลวดนะครับผมก็จะมีเส้นนะครับซ้อนนะครับ บนพื้นเนี่ยนูนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะ เป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะครับเนี่ยยาวขึ้นมานะครับ เป็นเส้นหนาๆนะแล้วปลายตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กลงเล็กลงลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นจุดที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กัน ผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีหมุดกลมๆนะครับผมแล้วบริเวณตรงหมุดเนี่ยก็จะมีเส้นโค้งนะครับเป็นเส้นขนแมวคมๆนูนขึ้นมานะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นหมุดกลมๆนะครับนูนขึ้นมานะครับผมคมๆเลยนะแล้วก็จะมีเส้นโค้งๆนะครับเป็นเส้นตรงเนี้ยนะครับผมติดกับขอบลวดเลยนะครับเป็นเส้นคมๆและลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ เป็นจุดที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กัน ผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเชื่อมติดกันนะครับผมแต่บริเวณฝั่งขวานะครับก็จะมีช่องว่างนะครับผมเป็นพื้นเรียบๆตึงๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับเส้นเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันบริเวณตรงนี้นะแล้วมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นพื้นตึงๆนะครับมีช่องไฟลักษณะแบบนี้นะครับเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กัน ผมจะดูนะครับบริเวณหัวอักขระนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณหัวอักขระเนี่ยก็จะมีเส้นซ้อนคมๆนะครับเป็นเส้นคมๆนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับผมหัวตรงกลางเนี่ยก็จะมีเส้นลวดนะครับซ้อนนะครับโค้งๆนะครับอยู่บริเวณตรงพื้นนะครับหัวตรงกลางเนี่ยคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับเนี่ยจะคมลักษณะแบบนี้นะนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณหูเจาะกันลักษณะรูเจาะด้านหลังนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเช่นกันนะครับผมลักษณะรูเจาะนะจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านหลังเนี่ยนะครับผมพื้นเนี่ยเขาจะตึงกว่าด้านหน้านะ พื้นนะครับเห็นไหมเขาจะตึงกว่าด้านหน้านะครับแล้วขอบลวดนะครับด้านนอกเนี่ยจะไม่มีนะ ก็จะมีขอบลวดด้านในนะครับหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับมุมด้านบนนะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับพื้นเนี่ยบริเวณตรงกลางนะเห็นไหมพื้นเนี่ยเขาจะตึงนะครับผมเขาจะตึงกว่าด้านหน้านะอาจจะมีรอยละอองละอองนะครับพื้นเนี่ยจะมีรอยละอองละอองเล็กน้อยนะครับในความเข้าใจของผมนะแต่กระหนกเห็นไหมเขาจะคมเลยนะเห็นไหมแต่มุมด้านล่างเนี่ยเขาจะตื้นๆเบลอๆลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวา เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะแต่ผมนะครับจะเลื่อนขึ้นมานะครับบริเวณตรงกลางนะบริเวณตรงกลางนะครับผมเนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะลึกลงไปนะครับผมแล้วเส้นลวดตรงเนี้ยเขาจะยกนูนสูงขึ้นมานะครับผม ลักษณะนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วบริเวณตัวยันนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับแต่เป็นเส้นลวดที่คมนะครับผมลักษณะแบบนี้บริเวณยันนะครับก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับธรรมชาติของเหรียญนี้นะครับผมแต่พื้นเนี่ยเขาจะตึงกว่าด้านหน้าแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับมุมหูฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นข้างเลื่อยนะครับแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงนะครับด้านบนฝั่งซ้ายนะลักษณะรอยเลื่อยนะครับแต่งตะไบก็จดจำให้แม่นนะครับ นี่อันนี้ก็คือมุมนะครับมุมเฉียงนะ มุมเฉียงด้านบนนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาบริเวณตรงกลางนะครับรอยตะไบนะครับผมกับรอยเลื่อยเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะแบบนี้นะแล้วผมจะเลื่อนมานะครับผมตรงมุมล่างนะครับ มุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผม เห็นไหมจะมีรอยแต่งตะไบนะครับเป็นแนวขวางด้วยนะครับผมแล้วผมจะพลิกนะครับบริเวณหูนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณด้านบนนะบริเวณหูนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณด้านบนนะครับก็จะเป็นข้างเลื่อยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีรอยเลื่อยนะครับขยักขยักนะครับผมเห็นไหมเนี่ยรอยเลื่อยนะครับจะเห็นชัดเลยนะมุมฝั่งนี้นะแต่ก็จะมีนะครับรอยตะไบเล็กน้อยนะครับลักษณะนะครับ จดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับบริเวณตรงกลางนะครับแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมฝั่งขวา มุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผม จดจำให้แม่นนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับผมก็จะเป็นข้างเลื่อยแบบแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะ ในความเข้าใจของผมนะครับผม บริเวณตรงตูดเหรียญนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผม การรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ